สวัสดีครับนะครับ
เอา
มาต่อกันในคลิปนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊กติ๊ก Channel นะครับ เมื่อกี้เอารถของพี่อุวิริยะนะครับ ไปส่งคืนให้เจ้าของที่สนามบินสกลนครนะครับ ทีนี้มีคอมเมนต์เข้ามาอีกนะครับ ว่าสงสารติ๊กจังแล้วติ๊กจะกลับยังไงนะครับ ติ๊กมีพี่มาดามนุชคนสวยนะครับ
สวัสดีค่ะมาดามค่ะ
นะ
มาดาม
โอ้ย
ไปรับพี่ติ๊กนะคะ
นี่
ไปด้วยกันค่ะ คือ พี่ติ๊กเขาเอาพี่ติ๊กเป็นคนขับรถของคุณอุ๊บไปคืนนะคะ
ครับ พี่
แล้วมาดามก็คือเป็นคนไปรับ
ฮะ
ก็คือว่าเหตุผลที่พี่ติ๊กไม่ได้ไปกับหมอปลาก็คือ เราอยู่ทางนี้เพื่อที่จะจัดการเรื่องทางนี้อะค่ะ
ครับ มาดามมีช่องแล้วเนาะ
มีซ่องแล้วค่ะมีซ่องแล้วค่ะ
มีซ่องแล้วมีซ่องแล้วนะครับ ฝากติดตามให้เพื่อนในเด้อนะครับ
ค่ะ
มาดามนุชนะครับ Channel เขียนว่าภาษาไทยเขียนมาดามนุชนะฮะตรงตัวเลยนะฮะภาษาไทยแล้วก็เว้นวรรค Channel นะครับ ตอนนี้มาดามนุช มีช่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของ พี่นุชนะครับว่าสนุกสนานแค่ไหนนะครับนะฮะอยู่ใกล้ๆรับรองมาม่วนเลยนะครับม่วนเลย
ม่วนหลายเลยล่ะค่ะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าทำไมพี่ติ๊กทำไมไม่ไปอะไรแบบเนี้ยคือ บางทีเราก็แบบ คือบางทีมันมีเหตุผลนะคะ ที่ต้องช่วยกันทำมันจะทำแบบ คนเดียวเลยไม่ได้แบบเนี้ย คือทุกคนต้องแบ่งหน้าที่กันนะคะไม่ใช่ว่า
ครับ
คือทำไมพี่เขาไม่ไปไม่ใช่ค่ะ
โอเคนะครับที่ สมมติว่าเดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางกลับกกอกนะครับไปที่โฮมสเตย์ของพี่กิไปรอ ทีมงานของหมอปลาทีมงานของพี่ฟ้าเดี๋ยวจะกลับมานะครับ แล้วก็ถึงน่าจะเป็นพี่อู้ด้วยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
พี่ยังไม่เดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวนะครับ เดินทางกลับไปที่กกอกก่อนนะครับพอถึงแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบนะครับ เจอกันที่นั่นครับ
สู้ๆค่ะ
เจอกันที่กกอกครับ
ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงโฮมสเตย์กาแฟกกอกแล้วนะครับ
ที่ โฮมสเตย์กกอกค่ะ
โฮมสเตย์กกอกนะฮะอ่ะป่า
เดี๋ยวมีช่องติ่งด้วยยังไม่รู้
สวัสดีค่ะด้วยถือวาวา
นะ ก็เดินทาง <laughs> ไม่ใช่เลยขับรถนะครับคันของพี่อุนะครับที่พี่อุเช่ามาจากสนามบินนะครับ
ใส่ถุงไหมคะ
ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อย
ใส่ถุงไหมหรือว่าใส่บีบ
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอารถไปคืนสนามบินเรียบร้อยนะครับรถปกติทุกอย่างนะครับเจ้าของรับมอบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่โฮมสเตย์ของพี่กิเนาะนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวครูนนท์กับครูมิ้นนะครับครูสอนเต้นของพี่จินตลาก็จะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวรอส่งครู มิ้นกับครูนนท์ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเป็นห่วงนะฮะ ติ๊กเอารถไปส่งที่สนามบินแล้วเอ๊ะแล้วติ๊กกลับยังไงนะครับกลับยังไงนะครับ ก็ มาดามนุชนะฮะ นะฮะมาส่งมารับนะครับมารับกลับมาที่นี่นะครับยังไง ฝากช่องของ มาดามนุช Channel ด้วยนะครับฝากช่องของมาดามนุช Channel ด้วยนะครับเธอเปิดช่องเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนะครับ ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวส่งครูนนท์ นะฮะครูมิ้นนะฮะกลับบ้านนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับ